อ่ะ ง่ายๆ บ่เรื่องหยังมากมาย เขาสิมี ผอ. สว. มาเด้อครับเด้อ เพิ่นสิมาอีหยังบุ โรงเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนจักอย่างหนึ่ง เฮาต้องการมาเก็บเห็ด เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาทำความสะอาดนี่ล่ะ เห็ดมันสิ เพิ่นสิเกี่ยวเห็ดไปนำ หน้าหนาว มื้อนี้ตรงกับวันที่ 14 บ่ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกา 14 พฤศจิกายนเด้อพี่น้องเด้อ 14 พฤศจิกายน 2568 ผู้ใดว่าเห็ดบ่ออก เบิ่งเอา ผู้ใดว่าเห็ดบ่ออก เบิ่งเอา นี่อีกดอกหนึ่ง ค่อยๆ หา เสื้อบ่าวมีได้แจกแน่นอน แล้วมันเป็นเห็ดอีหยังพี่น้องว่า อันนี้คือเห็ดข้าวแป้ง อันนี้คือเห็ดข้าวแป้ง เขาเอิ้นว่าเห็ดดินนั่นละ แล้วก็เห็ดข้าวแป้ง เฮ็ดกินยากบ่พอ หากินยากอีกต่างหาก เห็ดอันนี้ เพราะว่ามันถืกน้ำแล้วมันสิ ถืกน้ำแล้วโอกาสละลายมันสูง แบบว่ามันล้างยาก เอายาก เห็นบ่ สีขาวอ่องตอง นี่ เป็นจั่งใด ค่อยๆ หาไปครับ เพราะเขาสิมาทำความสะอาดนี่ ป๊อกแป๊ก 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 พูดมาบ่าวมี ป๊อกแป๊กมาพี่ หาต่อเฮา บาดนี้ ถ้าผู้ใดว่าเห็ดไข่บ่เกิด บ่าวมีสิมาทดสอบให้เบิ่งเทื่อแรก บ่าวมีว่าเห็ดไข่ก็สิเกิด คิดว่าป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก นี่ เห็ดงามๆ อันนี้ก็เห็ดดินพี่น้อง ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก อันนี้ก็เห็ดดิน คอยหา เห็ดดินมันหาง่าย หม่องว่ามันพ่นดินขึ้นมาขาวอ่องตอง เป็นย่องใหญ่ ส่วนเห็ดไข่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกัน เฮาสิพ้อบ่ อันนี้ไข่อีหยัง ป๊อกแป๊ก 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 มาเลย มันสิมีจักดอกจักเกือก็ว่ากันไป แต่ว่าบ่าวมีมั่นใจว่าเห็ดไข่ก็ต้องเกิด เห็ดไข่ก็ต้องเกิดพี่น้อง ว่า คือสิหายากแท้ ยามอยากให้พี่น้องเบิ่ง บัดยามบ่อยากได้ก็คือเกิดดีแท้ละเอียดนี่ เฮ้ย เอ้า เป็นไปบ่ได้จั่งใดสิบ่เกิดนี่ เอา เอา เอาไป โอ้ย เฮ้ย บ่เกิดจักดอกอีหลีนี่นะ โอ้ย บ่สมราคาคุยเร็วแนวนี้ หน้าหนาวพี่น้อง คันสิคาดหวังว่ามันสิเกิด ผู้ยุผู้ยิเต็มป่าอยู่กับ โอ้ย มันอยากเล่น เฮ้ย บ่เกิดจักดอกอีหลีนี่บ่ ห่วย มันก็สิพานบ่เห็นฮอดเห็ดดินไปเด้พี่น้องบาดนี้ ตาลายแล้ว ห่วย มันสิได้ส่ำนี่บ่พี่น้องผม โอ้ย นี่ดอกหนึ่งแม่ง โอ้ย บักหอยกิน บักหอยกิน ปอกแปกมาพี่ ปอกแปก ปอกแปก อ้าว จากเกิดหลายๆ พี่น้อง มันไปไสเบิดบาดนี่ มาตะเงิดคักแต่ตั้งใจสิหาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อุ้ยฮะ เกิดทำไมคันสิเกิด โอ้ย ตาย หน้าหนาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ 14 แล้ว 14 พฤศจิกาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ขี้ร้ายก็ได้จักหกเจ็ดดอกเนี่ย สิไปป่นใส่ขี้ร้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เก่าก็คือเห็นอยู่เห็ดไข่ก็ได้ แล้วล่ะพี่น้อง เอา ขออีกจักดอกเนาะครับเนาะ ขออีกจักดอก ขออีกจักดอก บ้า แต่เก่าก็ได้เป็นป่นอยู่เด้พี่น้อง แต่เก่าได้เป็นป่นอยู่นะ บ่าวมีก็ได้ มันคือสิเป็นจังซี่ไปได้ หึ หัว จังใดล่ะพี่น้องผม หึ คือเป็นจังซี่ เฮ้ย เหลือเชื่อนะ สี่ดอกพี่น้อง มันเป็นไปได้จังใดเนี่ย ได้สี่ดอกเนาะครับเนาะ เห็ดหน้าหนาว คันบ่ปลาคอตัวทอแขนนี่มันมาสิพอกินนี่ โอ้ ตึงเงียบแท้วะ พี่น้องเห็นบ่ อันแย่งไปจังซี่ บ่ามีตาลายแล้วเด้นี่ ตั้งแต่ไปเพี้ยนกับว่าสิหาเห็ดไข่แล้ว หาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เทียตาบ่าวมีบ่ดี พี่น้องลองส่องเบิ่ง ปอกแป๊กเข้าบ้านเลย ปอกแป๊ก เสียดายดอกนี้ เสียดายดอกนี้มาก เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม พี่น้องเห็นกะทักบ่าวมีเข้ามาแล้วกัน สิได้กลับเข้ามาเอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ จุ่มน้อยๆ ทีมท้าย ทีมท้าย เอาอยู่ น้อยก็ได้